ค่ะ พี่สุเรียนคะตอนนี้เข้าสู่กระบวนการอะไรแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้เป็นการตัดต่อหลังจากที่เราไปเก็บภาพในพื้นที่เสร็จแล้วแล้วก็มาตัดต่อเพื่อจะ
ค่ะ ค่ะ
เตรียมส่งไป
อืม ปกติคือพี่ก็ใช้เครื่องนี้ตัดต่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืมใช้โปรแกรมอะไรคะเนี่ย
ใช้โปรแกรมยูรีด ไม่รู้ถูกอ่านถูกป่ะ
อืม
<laughs> ก็คือ
<laughs> ดีค่ะ
ไม่เคยใช้ เพราะว่า
อืมแล้วเริ่มทำเป็นได้ยังไงคะเนี่ย
ก็หลังจากที่ทีมงานเข้ามาให้คำแนะนำแล้วก็สนใจแล้วก็พยายามศึกษาเพิ่มเติมอ่านหนังสือมาอ่านบ้าง
ค่ะ อืม แล้วอย่างนี้พี่ใช้เวลาตัดต่อนานเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้นานบางที 2-3 ชั่วโมงเพราะว่าเราไม่คุ้นเคยกับการตัดต่อแล้วภาพบางภาพเราก็ไม่แน่ใจว่าภาพนี้มันสื่อได้ไหม
อืม ค่ะ อืมค่ะอย่างเมื่อสักครู่ที่พี่ไปถ่ายมาเนี่ยค่ะใช้เวลาถ่ายประมาณ กี่นาทีคะถ่ายนานไหมคะ
ถ่ายนานบางทีเป็น 2-3 ชั่วโมง
อืม
แล้วก็มันตัดต่อเหลือประมาณ3 นาที
3 นาทีอ๋อ
ใช่3 นาทีเพราะข่าวพลเมืองได้เวลาประมาณ 3 นาที
ค่ะ อ๋อ
ก็ส่งไปประมาณ3 นาทีฉะนั้นบางภาพเราก็ถ่ายมาเยอะๆก่อน
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นภาพนี้
อืม
บางที เราก็ได้แต่เสียง
ค่ะ
เอาแต่เสียงมา แล้วก็หาภาพอื่นมาประกอบเช่นครับพูดถึงเรื่องขยะ เราก็ไปเก็บภาพขยะมาประกอบเนี่ยเสร็จปุ๊บเราฟังเสียง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาเสียงที่เป็นเรื่องของเขามา
อืม
เขียนเป็นสคริปต์
ค่ะอ๋อคือพี่เขียนสคริปต์หลังจาก
ใช่ครับ
เอาภาพลงแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
คือจริงๆพี่ก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนของการทำยังไงแต่ว่าพี่ทำอย่างนี้ก็คือหลังจากที่ไปสัมภาษณ์
ค่ะ
เจ้าของเรื่องเสร็จแล้วแล้วก็ฟังเสียงเขาฟังเนื้อหาของเขา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เนื้อหาของเขามาร้อยเป็นสคริปต์เรา
อืมแล้วหลังจากพี่ตัดต่อเสร็จแล้ว
ตัดต่อเสร็จแล้วก็
พี่ไปทำอะไรต่อคะ
เอาเรื่องเนื้อหาของเขาไปเขียนเป็นสคริปต์แล้วก็ลงเสียงกัน
ค่ะอ๋อลงเสียงเหรอคะ
ลงเสียงครับลงเสียงก็มาประกอบกับภาพที่เรามีอยู่
การจัดขยะก็จึงบ่เกิด
ค่ะ
แล้วก็ส่งทาง
ซึ่งเป็นปัญหาโตมาขนาด
อินเทอร์เน็ต
ซึ่งเป็นปัญหาโตมาตลอดซึ่งเป็นปัญหาโตมา
อืม พี่ลงเสียงที่ไหนคะ
ลงเสียงบางครั้งก็ใช้ในห้องที่มันเงียบ
ตลอด จะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ
หรือไม่แม้แต่ห้องน้ำก็ได้เพราะเสียงมันจะเงียบดี
ห้องน้ำ อ๋อเพราะมันเงียบอ๋อ
การจัดการขยะ
ครับ
ค่ะ
ปัญหาการเก็บ การ กำจัดขยะก็จึงบ่เกิดซึ่งเป็นปัญหาโตมาขนาดซึ่งเป็นปัญหาโตมาตลอดซึ่งเป็นปัญหาโตมาตลอด จะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่มีการจัดการขยะ
พี่สุเรียนคะ ถ้าสิ่งที่พี่สุเรียนทำมาทั้งหมดเนี่ยค่ะไม่ได้ออกอากาศพี่สุเรียนจะเสียใจไหมคะ
จะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งที่มีการจัดการขยะ
ไม่หรอกเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราอยากจะพูดเรื่องความดีของพวกเรา
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ออกอากาศปุ๊บเราก็เรื่องที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมาฉายในงานต่างๆที่มีอยู่ในชุมชนเช่นงานศพงานแต่งงานประเพณีต่างๆเรามาฉายได้
ค่ะ
หรือไม่ก็เอาเสียงที่เราบันทึกมาออกอากาศของวิทยุ
อื
ซึ่งจะเป็นการขยายความดีของเราเรียกว่าเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมความดีให้เต็มพื้นที่ของเรา
ม ค่ะแล้วพี่สุเรียนคิดว่าการที่พี่สุเรียนเนี่ยมาเป็นนักข่าวพลเมืองแล้วก็ทำข่าวแบบนี้มันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมหรือว่ากับชุมชนของตัวเองได้ไหมคะ
แน่นอนเพราะว่าความดีที่เรามีอยู่เนี่ยหลังจากวันนี้มันมีเพียงแค่นิดเดียวถ้าเรา
ค่ะ
ขยับนานๆเข้ามันก็จะเต็มพื้นที่
อืมค่ะ
การเปลี่ยนแปลงก็จะเกิดความดีก็หมุนเวียนไปตามเต็มพื้นที่ด้วยความดี
อืมแล้วอย่างนี้พี่สุเรียนจะเป็นนักข่าวพลเมืองไปอีกนานไหมคะเนี่ย
ก็จะทำต่อตลอดไป แต่จริงๆแล้วตอนนี้ก็มีการชวนเด็กๆในชุมชนของเราลุกขึ้นมาเล่าความดีของชุมชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เขาเกิดความภาคภูมิใจในความดีของชุมชนของเขา ซึ่งเป็นเรื่องดีๆของชุมชน
อืม
ถ้าเขาเล่าต่อไปต่อไปเขาก็เกิดความภาคภูมิใจ
ค่ะ
แล้วก็ขยายสู่เพื่อนๆจนในที่สุดก็จะมีนักข่าวพลเมืองเต็มพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
และความดีของเราก็จะขยายเต็มพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าการทำงานของนักข่าวพลเมืองจะเต็มไปด้วยข้อจำกัดในทุกๆด้าน แต่การเปิดพื้นที่ให้กับนักข่าวพลเมืองนำเสนอข่าวที่มีความแตกต่างจากสื่อกระแสหลักที่มีอยู่ นับเป็นมิติใหม่และจะยิ่งทวีความสำคัญขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนับจากนี้เราคงจะต้องมานั่งระดมความคิดกันแล้วล่ะค่ะว่าเราจะทำอย่างไรให้นักข่าวพลเมืองเหล่านี้ดำรงอยู่ต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันคิดว่ามีความสำคัญ นั่นก็คือทุกคนจะต้องมีจิตสำนึกร่วมกันค่ะ
ผมไม่มีความรู้เรื่องการตัดต่อไม่มีความรู้เรื่องการถ่ายภาพ
เอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีจะเดินขบวนดีไหม
การทำยังไงถือกล้องตัวหนึ่งแล้วถ่ายเลยหรือว่าทำยังไงฮะ
เราจะเห็นว่าท้องถิ่นมันเปลี่ยน
ท้องถิ่นมันเปลี่ยนยังไงฮะเราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราแทบไม่รู้เลย
เราไม่ลุกขึ้นมาหรอกค่ะว่าเราไม่เอาเขื่อนเราไม่เอาไอ้นั่นเราไม่เอาไอ้นี่
จริงๆแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างฮะ
แน่นอนก้าวออกจากบ้านก็คือความไม่ปลอดภัยเป็นความจริงที่ต้องยอมรับ
เพราะถ้าทำไปแล้วคนไม่ดูมันก็ไม่มีผลอยู่ดีใช่ไหม
ความหวังดีและความจริงใจของพนักท่านและครอบครัวที่มีต่อท่านทักษิณ โดยตลอด ก็ขอขอบคุณพระท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
บิ๊กจิ๋วคุยฮุนเซนสร้างบ้านรองรับทักษิณในกัมพูชา
แล้วท่านก็เตรียมบ้านที่น่ารักเอาไว้ให้ท่านอยู่ <laughs> น่ารักมากจริงๆนะท่านฮะ
ข่าวที่มันเกิดในตลาดหุ้นอันนั้นเนี่ยมันเป็นข่าวเท็จที่เกิดขึ้นกับสถาบัน
ตอนนี้มีเบาะแสแล้ว ชื่อยอยอชื่อย่อนะฮะและวช ทั้งสองคนนี้หากินในตลาดหุ้นมานานมาก มีเงินเป็นพันๆล้าน
สืบสาวต้นต่อข่าวลือหุ้นตก ปฏิบัติการมนุษย์ล้อสู้ไม่ถอยเปิดโปงขนส่งสาธารณะไทยไม่เอื้อต่อการเดินทาง ที่นี่ทีวีไทยคืนนี้ 4 ทุ่ม
ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราคืนนี้มีด้วยกันทั้งหมด4ท่าน ท่านแรกเป็นลูกชาวนาจากคลองโยงนครปฐมแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์ประภาสปิ่นตบแต่ง ท่านที่2อยู่ที่สถาบันปวงพญาพะเยาแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรพะเยาอาจารย์ภัทราบุราลักษ์ท่านที่3เป็นนักข่าวพลเมืองจากกลุ่มเสียงคนอีสานพี่ปัญญาคำลาภและท่านสุดท้ายยังเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีน้องอาริดาสามะ สวัสดีทั้ง4ท่านครับ ผมอยากเริ่มต้นคุยกับอาจารย์ประภาสก่อนว่าอาจารย์สอนหนังสืออยู่ดีๆมาเป็นนักข่าวพลเมืองได้ไงครับ
ประมาณสักปลายเดือนมิถุนาปี 2551 ฮะ
ครับ
ก็มีปัญหาที่ดินที่คลองโยงซึ่งเป็นบ้านเกิดของผมเองนะครับก็คือ
ครับ
ที่ดินเนี่ยเป็นที่ดินซึ่งชาวบ้านยืมเงินกองทุนหมุนเวียนซื้อมาในรูปแบบของสหกรณ์เช่าซื้อแต่ว่ามติครม.ปี
ครับ
2544 นะฮะได้มีมติว่าให้เอาที่เนี่ยนะฮะคืนไปที่กรมธนารักษ์นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าผมอยู่ที่นั่นแล้วก็คุยกับชาวบ้านว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงกันดีจะเดินขบวนดีไหม
อืม
ก็คุยชาวบ้านที่นั่นไม่เคยเดินขบวนเลยนะฮะพอดีได้ดูข่าวพลเมืองที่บางสะพานนะฮะก็เลยได้พยายามถามเพื่อนฝูงว่าจะทำไงจะได้เป็นนักข่าวพลเมืองแล้วเอา
ครับ อืม
ปัญหาของเราไปสื่อสารบ้างเพราะว่า
ครับ
ประเด็นของการสื่อสารผมคิดว่าคนเล็กๆแบบพวกเราเนี่ยนะครับแบบชาวบ้านที่คลองโยงเนี่ยมันไม่มีพื้นที่ปกตินะฮะในระบบการเมืองปกติฮะแต่ว่าถ้าเดินขบวนก็ลำบากอีกใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น
อืม ครับ ร้อนนะฮะ
ร้อนด้วยแล้วก็ทุกข์ยากนะฮะต้องเอาความทุกข์ความยากมาแลกเพื่อให้เป็นข่าวก็ได้
ครับ
มีการติดต่อกับเพื่อนฝูงแล้วก็เชื่อมโยงมาที่สถานีครับ
อาจารย์ทำยังไงถือกล้องตัวหนึ่งแล้วถ่ายเลยหรือว่าทำยังไง
ช่วงต้นๆเนี่ยนะฮะทางสถานีก็ได้ไปช่วยเรามากพอสมควรเพราะว่า
ครับ
เรายังไม่ได้เคยผ่านการอบรมนะฮะแต่ว่าก็ได้ไปช่วย เทรนพวกเราหรือว่าอบรมพวกเรานะให้ถ่ายภาพต่างๆเก็บไว้แล้วก็ทำสคริปต์นะฮะ
ครับ
ดูบทว่าประเด็นอะไรที่ควรจะนำมาเสนอนะครับ
ครับ
แล้วก็ ทางสถานีก็ได้ช่วยตัดต่อนะว่ามากพอสมควรฮะแล้วช่วงหลังๆเราก็พยายามเรียนรู้แล้วก็ได้มีทีมขึ้นมาแล้วก็มาช่วยกันทำสคริปต์บ้างตัดต่อกันบ้าง
ครับ ที่ปัญญาเริ่มต้นยังไงครับ
ที่จริง ผมทำงานอยู่กับเครือข่ายสื่อประชาชนภาคอีสานนะครับแต่สื่อที่ทำอยู่มันมีสื่อหนังสือสารแม่มูลแล้วก็เว็บไซต์เสียงคนอีสานก็คืออีสานวอยนะครับ
ครับ ครับ
ก็พอดีก็ได้ยินข่าวว่ามีอบรมนักข่าวพลเมืองที่จังหวัดอุบลราชธานี
อืม
ก็เลยสนใจอยากขอเข้าร่วมที่จริงขอเข้าร่วมนะครับขอเข้าร่วมอยากรู้ว่าเอ๊ะ ประชาชนอย่างเราจะเข้าไปทำทีวีเขาได้อย่างไรก็มาขอเข้าร่วมพออบรมเสร็จก็เริ่มทำเลยรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็น่าจะทำได้ที่จริงผมไม่มีความรู้เรื่องการตัดต่อไม่มีความรู้เรื่องการถ่ายภาพ
อืม
ก็ส่วนมากจะทำเกี่ยวกับเรื่องพี่น้องสมัชชาคนจนราศีสไลหัวนานะครับที่กำลังชุมนุมอยู่สันเขื่อนราศีสไลนะครับเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลได้แก้ปัญหาเรื่อง
ครับ
ปัญหาน้ำท่วมที่ของเขามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536 แล้วครับ
ครับยังไม่จบเลยฮะราศีสไลด์เนี่ย
ยังไม่จบครับ
ครับ
16 ปีแห่งความหลังยังไม่จบครับ
ครับทั้งรักทั้งชัง
ครับผม
ทั้งหวานและขมขื่นด้วยไหมฮะ
ทุกอย่างเลยครับชาวบ้านก็ส่วนหนึ่งก็เสียชีวิตไปเยอะแล้ว
ครับ
คนเฒ่าคนแก่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาเราก็ได้นำเอาวิถีการชุมนุมรูปแบบใหม่ของชาวบ้านมานำเสนอเนาะ
ครับ
นะครับเสนอต่อประชาชนส่วนอื่นๆว่าการชุมนุมมันไม่ได้มีแค่รูปแบบที่จะต้องมาปิดถนน